4-5 คน
ฮะ
ไปด้วยกัน5 คน
อ๋อ5 คนพอดี
รีบไปแล้วรีบกลับเดี๋ยวพ่อจะบ่นเอา
ไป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  เฮ้ยไม่ต้องกลัวพ่อเดี๋ยวกูจัดการ
เอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไอติมละลาย
ลำอีกแก
น้องบุม กราบกราน
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
เอ่ยทุกท่านใกล้ไกล ไม่หนีห่าง จางหาย เอ่ย ให้ห่วงหา ท่านเมตตา เติมต่อ ไม่ย่อท้อแม่พ่อศรัทธา ยังรักมัน กันเรื่อยมา กราบนายกราบนา จงได้ ปราณี
พรุ่งนี้ทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่งก็อยู่กันที่
ที่ไหนครับ
บ้านผู้ใหญ่สนั่นอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ครับผม
ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆ
ส่วนท่านผู้ชมแถวๆนี้ก็รอเจอกันวันที่ 15
วันที่ 8ก่อนวันที่8
ครับ
วันที่ 8
ที่ไหนครับวันที่ 8
โปรด ช
วัดศรีสูโมสร
เอ็นดูลูกชาย
วันที่15 ก็ข้างวัด
วัดมนเหล็ก
ช่วยรักใคร สามัคคี ฟังชี้แจง แจ้งว่าจริง อย่านายนี้ ให้สุขี ทุกคน ลูกแม่ดวงใจ จงได้ จับจอง ไม่มีเงินทองจึงต้องทุกข์ทน ขอเพียงความรัก มากล้น สู้ทน ไม่บ่น น้อยใจ
กราบท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหน้าทุกท่าน นะครับที่มาเป็นกำลังแรงใจในคืนวันนี้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับกับน้องบูมอดิเทพ
ไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
เดี๋ยวออกมาใหม่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน